ฮะ หมัด Ghost ปรับใหม่มาอีกละ
We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง เนื่องจากเมื่อวานนี้ผู้พัฒนาของ map Untitled Boxing ได้ทำการอัปเดตเกมแบบเซอร์ไพรส์ เพราะปกติถ้าไม่ช้าก็ไม่อัปเดตเลย โดยในการอัปเดตเกมเมื่อวานนี้นั้น ผู้พัฒนาได้ทำการเอากล่องสุ่มนวมฮาโลวีนออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่ามันเลยช่วงฮาโลวีนไปแล้ว ก็ทำให้ตอนนี้นวมเอฟเฟกต์ฮาโลวีนและนวมอื่นๆ ที่เปิดได้จากกล่องฮาโลวีนนั้น เป็นของ rare ที่หาไม่ได้อีกแล้ว ฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะครับ คงต้องไปทำการ trade กับคนอื่นเอาเองนะ อีกอย่างที่ถูกเพิ่มเข้ามาเลยนั่นก็คือการปรับปุ่มการเล่นสำหรับคนที่ใช้คีย์บอร์ด และที่สำคัญพระเอกของการอัปเดตในครั้งนี้ ก็คือหมัด Ghost ที่ถูก rework หรือปรับมาใหม่อีกแล้ว ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่มีการปรับ patch balance ไปนั้น หมัด Ghost ก็เป็นหมัดหนึ่งที่ถูก rework มาใหม่แล้วรอบหนึ่ง แต่ครั้งนี้หมัด Ghost แบบใหม่จะเป็นยังไง แนวทางการเล่นจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย ก่อนจะไปรับชมกัน ก็ขอขอบคุณ fan art จากคุณซีนะครับ รูปนี้ก็เป็นรูปของลุงโป้งเองนะ ที่ผมมักจะมาโพสต์ตอนงด stream อยู่บ่อยๆ ก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าจอดเจียมสำหรับใครที่มีผลงานหรือ fan art อะไร ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ในแฟนเพจ Facebook ลุงโป้งได้เลยนะครับผม แล้ววันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณสำหรับหมัด Ghost เวอร์ชันล่าสุดนี้นั้นต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุดของหมัด Ghost แล้ว ตั้งแต่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมนี้ โดยหมัด M1 ของ Ghost นั้นจะถูกปรับให้มีความเร็วเท่ากับหมัด hand low หรือมือต่ำแบบจริง ๆ แล้ว เพราะ patch ก่อนหน้านี้นะครับถึงผู้พัฒนาจะบอกว่าความเร็ว M1 เท่ากับ M1 ของมือต่ำแล้ว M1 ของ Ghost ก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีทำให้รอบนี้นะครับผู้พัฒนาได้ปรับให้มีความเร็วเท่ากันจริง ๆ ส่งผลให้หมัด M1 ของ Ghost นั้นมีความเร็วและแอนิเมชันไม่แตกต่างจากหมัดอื่นๆ ในเกมเท่าไหร่ และในส่วนของ M2 นั้นก็ยังคงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาทำให้หมัด Ghost พิเศษกว่าหมัดอื่นๆ ในตอนนี้เลยก็คือ skill ความสามารถพิเศษหรือ ability โดย skill เฉพาะของหมัด Ghost นั้นก็คือ Ghost Jab หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับ Ghost Jab อยู่แล้วนะครับ เพราะจริงๆแล้ว Ghost Jab ก็คือหมัด M1 เวอร์ชันแรกสุดของ Ghost นั่นเอง เพียงแต่ถูกปรับให้มาอยู่ในรูปแบบของ skill ที่สามารถกดใช้เมื่อไหร่ก็ได้ หากไม่ติด cooldown
Okay.
และคุณสมบัติของ skill Ghost Jab นี้ก็เหมือนเดิมเลยนั่นก็คือ หากเราใช้ skill Ghost Jab ต่อยติดบล็อก หรือต่อยพลาด เราก็จะถูก stun ไปเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งถึงจะกลับมาขยับได้ มันก็เหมือนกับตอนที่เป็นหมัด M1 แบบเป๊ะๆเลย แต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับของผมนะหลังจากการเล่นเนี่ย ผมว่าการปรับ Ghost Jab ให้มาเป็น skill แบบนี้นั้นทำให้เล่นได้ง่ายและดีกว่าแต่ก่อน นั่นก็เพราะถ้าเป็นแบบสมัยก่อนนะครับ Ghost Jab เนี่ยจะเป็นหมัดฮิตแรกของ M1 เสมอนะ สมมุติถ้าผมเล่น Ghost และต่อย M1 ออกไปเนี่ย ถ้าอีกฝ่ายนะครับเขาเจอกับ Ghost มาบ่อยๆนะ เขาอาจจะกดป้องกันรอเราต่อย เพื่อให้เราต่อยติดบล็อกและถูกเขาสวนกลับ หรือไม่ก็โดนเขาโยกหลบนะครับ เพราะหมัด M1 ในสมัยก่อนของ Ghost นั้น ถึงแม้จะเร็วแต่ก็อ่านได้ง่าย เพราะหมัดมันจะออกเหมือนเดิมเสมอ ถ้าหากเราต่อยพลาดก็เท่ากับว่าไม่มีโอกาสแก้ตัวได้เลย แต่พอเอา Ghost Jab มาเป็น skill แล้วนั้น ผมรู้สึกว่ามันทำให้เราสามารถเล่นได้หลากหลายมากขึ้นจากแต่ก่อน เพราะเราสามารถเลือกปล่อย Ghost Jab ตอนไหนก็ได้ทำให้ศัตรูจับทางเราได้ยากมากๆ เพราะเขาไม่รู้ว่าเราจะต่อย Ghost Jab ตอนไหน ถ้าคุณไม่เอาแต่ใช้ skill ซ้ำๆในจังหวะเดิมนะ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมีคนสงสัยอีกนะครับ ถ้ามันปล่อย skill ตอนไหนก็ได้เนี่ย แล้วเราควรจะใช้ตอนไหนดี อันนี้เอาเป็นที่ผมใช้ส่วนตัวแล้วกันนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้ skill Ghost Jab ใน 2 จังหวะต่อไปนี้นะครับ จังหวะแรกก็คือจังหวะเคาน์เตอร์นะ หลายๆ คนที่ดูผมบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะพอรู้แล้วนะว่าผมชอบต่อยแบบเคาน์เตอร์มากๆนะ ฉะนั้นการที่หมัด Ghost นะครับมี skill Ghost Jab เข้ามาเนี่ยทำให้มันเหมาะมากๆสำหรับการต่อยแบบเคาน์เตอร์ ผมก็ลองเอา skill ไปกดในจังหวะที่เป็นการเคาน์เตอร์ดูนะครับ ก็สรุปได้ว่า มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ด้วย skill ที่ออกไวนะครับทำให้หลาย ๆ จังหวะที่เราเห็นอีกฝ่ายกำลังจะมาต่อยเราเนี่ยพอกด skill ไปปุ๊บมันก็จะออกไวจนไปเคาน์เตอร์หมัดของอีกฝ่ายได้เสมอเลยนะ จากในคลิปนะครับก็จะเห็นในหลาย ๆ จังหวะนะครับที่ผมใช้ skill แล้วมันจะเคาน์เตอร์หมัดของอีกฝ่าย ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์ในการเล่นมาก ๆ นะครับเพราะถ้าหากเราเคาน์เตอร์อีกฝ่ายได้เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะทำอะไรต่อนะครับจะต่อยเขาต่อหรือว่าถอยออกมาหาจังหวะเล่นใหม่ และอีกหนึ่งจังหวะนะครับที่ผมจะใช้ skill Ghost Jab เลยอย่างแน่นอนเลยนะ ก็คือหลังจากกด ulti นะครับ โดยปกติส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมักจะกด ulti ไปใช่ป่ะแล้วเลือดอีกฝ่ายเนี่ยก็จะยังไม่หมดนะ จะยังเหลืออยู่นะครับ ซึ่งในจังหวะนี้เองนะที่ผมจะใช้ skill Ghost Jab เพราะว่าหมัดมันออกเร็วมากๆนะครับ ถ้าหากเรา ulti เขาแล้วเขาไม่ตายนะ เราก็จะใช้ Ghost Jab เนี่ยต่อยออกไปนะครับ หมัดของเราก็จะถึงตัวอีกฝ่ายก่อนเสมอ ทำให้สามารถต่อยอีกฝ่ายได้ต่อนะครับ หรือไม่ถ้าหากเราเป็นฝ่ายโดน ulti ซะเองนะครับ แต่เลือดเรายังเหลืออยู่ เราก็สามารถปล่อย skill Ghost Jab ออกไปใส่อีกฝ่ายนะครับ แล้วถอยออกมารอรีเลือดก็ยังได้
Wow.
เพราะให้จำไว้นะครับว่า skill Ghost Jab นะมักจะปล่อยหมัดก่อนอีกฝ่ายเสมอนะครับ เสมอในที่นี้ไม่ใช่ว่าจะออกก่อนอีกฝ่ายตลอดนะครับ แต่ว่าส่วนมากนะครับที่มันจะออกก่อนอีกฝ่าย
Okay.
ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองย้อนดูตัวอย่างในไฮไลท์ดูนะครับผมน่าจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับจังหวะที่ผมมักจะใช้ skill Ghost Jab นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้แค่นี้นะครับผม เราสามารถไปประยุกต์หาจังหวะใช้ได้ตามถนัดเลยนะ บางคนอาจจะเจอจังหวะในการใช้ที่ดีกว่านี้ก็ได้ และถึงแม้มันจะดูมีข้อดีอยู่หลายอย่างนะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันก็มีข้อเสียในการใช้อยู่นะ โดยอย่างแรกก็คือถ้าต่อยไม่โดนนะครับ จะติด stun ซึ่งอันนี้เป็นข้อเสียดั้งเดิมของหมัด Ghost อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นผมไม่ขออธิบายเพิ่มในส่วนนี้นะ 2. ใช้ stamina เยอะพอสมควร อันนี้ก็จากที่ผมเห็นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่า Ghost Jab เนี่ยมันจะใช้ stamina ในการต่อยเยอะนะครับทำให้ในบางจังหวะที่คำนวณ stamina ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเผลอต่อยจน stamina หมดก็เป็นได้ และ 3 ผมคิดว่ามันหลบง่าย จากที่ผมเล่นมานะครับ ถ้าเจอคนที่เขาหลบพลิ้วๆนะ เขาก็อาจจะหลบ Ghost Jab ได้ อันนี้เองนะครับ จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงเลือกใช้แค่จังหวะต่อยเคาน์เตอร์กับจังหวะหลังจากการใช้ ulti เท่านั้นนะ เพราะ2จังหวะนี้นะครับ อีกฝ่ายเขามักจะไม่ค่อย dash หลบเท่าไหร่นะครับผม เพราะฉะนั้นการใช้ใน2จังหวะนี้มันก็สามารถหวังผลได้ดีกว่านะ
Okay.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ patch ใหม่ล่าสุดแล้วก็ Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ใครคิดเห็นยังไงนะครับ ชอบหรือไม่กับ Ghost เวอร์ชันนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลย สุดท้ายนี้หากใครชอบนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยนะครับผม และท้ายคลิปนะครับก็มีไฮไลท์หมัด Ghost เล็กน้อยนะเผื่อใครอยากเห็นการใช้ skill แบบชัดๆนะ สำหรับวันนี้ไปนะครับผม บ๊ายบาย